สวัสดีล่ะ
แม่ก็มีบ่หลายดอกที่แม่ตั้งใจแล้วแม่ก็อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเลย
มาจากกาฬสินธุ์ พากันนำคนรถอีหลามาว่า
ค่ะระวังรถนะคะระวังรถ
ลงลงรถนะจ๊ะพ่อ
ขี่มอเตอร์ไซค์นำคนรถอีหลามาว่า
นะคะ
เอาบ่เออเนี่ยให้เราแล้วเอา
ผู้น้อยแต่บ่ได้ดีคือตัวเอวอ่อน
เป็นรถ นี่ละ บ่แม่นคือว่าเอาบ่ดีที่ว่า เจ้าบ่แม่นว่าแม่นคือว่าตั้งแม่น่ะป่วยถึงมาหาอีพ่อโจนำ เราเรามาบ่ได้เราเราเห็นแม่ที่ภาพ
ค่ะพ่อ พ่อพ่อสิให้หนูช่วยจั่งใด
มันเลยมาบ่เป็นหยังที่เว้าให้ฟังแต่ว่าสิพ่อสิอธิษฐานให้ดอกองค์หญิงเหี่ยวหลังเด้อ
ค่ะพ่อขอให้พ่อขาย
เออสาธุเขาก็ทำนี่เขาดอก
สวัสดีครับเอฟ
วันนี้มาในชุดทะเล
ซีแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ท่านคงจะเห็นกันจนชินตานะครับ กับเด็กน้อยคนนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้นะ เอฟ ซี ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย ผมก็ไม่เคยเห็นศิลปินท่านใดเลยนะครับ ในอดีตและปัจจุบันเนาะ ที่จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เอฟ ซี เคยเห็นไหมครับศิลปินท่านอื่นๆในอดีตและในปัจจุบันนี้นะครับ มีใครบ้างที่เป็น เหมือนกับน้องอุ๋งอิ๋งในเวลานี้นะครับ ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะชนิดที่ว่าดังข้ามคืนนะครับ แล้วก็ได้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋ง ตลอดมาเลยเนาะ ตั้งแต่น้องเดินเข้างานมานะครับก็มีแต่คนเอาเงินมาให้ แล้วก็มีความเชื่อต่างๆเกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋ง มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็เคยคิดนะผมก็เคยสงสัย ว่าเอ๊ะน้องอุ๋งอิ๋งคือใครกันแน่นะครับ ทำไม ถึงมีคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนที่เขาเจ็บป่วยนะครับ เขาจะต้องมาหาหรือว่ามาขอคำอวยพรจากปากน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แม้กระทั่ง คนที่เขาต้องการขายที่หรือว่าต้องการความช่วยเหลือนะครับเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จ ในบางสิ่งบางอย่าง ทำไมเขาจึงต้องมาพบกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็มาขอจับมือนะครับ แล้วก็มีบางคนเขาอธิษฐานบนบานกับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วเขาก็สำเร็จจริงนะครับ มันเป็นไปได้ยังไงผมก็งงนะครับแต่ผมก็แปลกใจจริงๆนะครับว่าความเชื่อเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเนาะ มันแปลกมากๆเลยนะครับทั้งๆที่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็ คือเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเด็กธรรมดาธรรมดา แต่ชะตาชีวิตเล่นตลกเนาะให้น้องมาเป็นดาวจรัสแสงนะครับ เป็นนางเอกหมอลำที่โด่งดัง และอยู่ในใจ เอฟ ซี มากที่สุดนะครับ เอฟ ซี เชื่อไหมครับ นี่หรือที่เขาเรียกว่าบารมีเนาะ น้องมีบารมีนะครับ น้องมีบารมีมีบางสิ่งบางอย่าง ที่เรามองไม่เห็นนะครับ คอยปกป้องน้องอยู่และคอยคุ้มครองน้องอยู่ตลอดเวลานะครับ เอฟ ซี รู้สึกแบบนี้ไหมครับ ผมมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆนะ ผมมองเหมือนกับว่า ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเดินจากรถเนี่ย หลายๆครั้งเลยนะครับ ในความคิดของผมผม มองว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือเจ้าทรัพย์นะครับ ที่น้องเดินมาเก็บทรัพย์สินของตนเองนะครับไม่รู้ชาติไหนภพไหนละ ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เหล่านี้นะครับคงจะเป็นลูกหนี้เนาะ ที่จะต้องเดินมาเอาหนี้สินนะครับมาชดใช้ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับจริงๆนะ ผมมองอย่างนี้จริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ผมสังเกตตอนที่ เอฟ ซี เนาะเอาเงินมาให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทั้งๆที่น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้ขอเลยนะ แต่ว่า เอฟ ซี เหล่านี้นะครับเขาเต็มใจเอาเงินมาให้นะครับบางคนก็มีคนเยอะ บางทีบางครั้งคนก็เยอะนะครับก็ยังยืนต่อแถวกันเลยนะครับ เอาเงินมาให้นะครับที่ เอฟ ซี เราก็ได้เห็นกันนะเนาะ หาก เอฟ ซี ได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็คงจะได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับคงจะได้เห็นเหตุการณ์นี้เนาะที่มี เอฟ ซี ยืนเข้าแถวกันนะครับ นี่มันเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ มันเป็นความเชื่อของแต่ละคนแล้วครับ แต่เท่าที่ผมได้สังเกตนะครับไม่มีนางเอกหมอลำคนใดเลยนะครับที่เป็นแบบน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ที่เดินมาจู่ๆก็มีคนมาจากไหนไม่รู้เอาเงินมาให้นะครับ ไม่มีเลยจริงๆผมเห็นมีแต่น้องอุ๋งอิ๋งคนเดียวนี่แหละครับ ที่เป็นแบบนี้เนาะ นี่แหละครับ ชีวิตเด็กบ้านนอกมันมีอะไรที่พลิกผัน เป็นอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี บางคนเขาก็เชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีวาจาสิทธิ์นะครับ อันนี้มันเป็นความเชื่อของเขาเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับน้องได้อย่างไรนะครับ ผมคิดว่านะคงเป็นบารมีของน้องจริงๆนะครับบารมี ที่น้องสะสมมาในอดีตชาตินะครับ ไม่รู้ภพไหนชาติไหนละ คนเราหากไม่มีบารมีนะครับ จะไม่มีทางเลยที่ว่าจะมีคนมาห้อมล้อมมาให้การช่วยเหลือหรือว่ามาขอพึ่งบารมีเรานะครับ ยากมากเลย หากเราไม่มีบารมีจะไม่มีผู้คนเข้ามาหา เข้ามาห้อมล้อมแบบน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อันนี้ผมก็เชื่อสนิทใจเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีบารมีมีบุญเก่านะครับ จะไปทางไหนไปไหนมันไหน มีแต่คนเข้าหา ไม่ใช่เขาหาธรรมดานะครับเอาเงินมาให้แล้วก็มาขอพรมาขอจับมือ นะครับบางคนก็อธิษฐาน ขอให้สมหวังในบางสิ่งบางอย่าง แล้วเขาก็สมหวังจริงๆนะครับแล้วเขาเอาเงินมาให้น้องอุ๋งอิ๋ง มันเป็นอะไรที่น่าแปลกจริงๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน สิ่งที่เรามองเห็นกันนะครับ มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อจริงๆเลยนะครับแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มันแปลกไหม นางเอกหมอลำคนไหนบ้างที่เป็นแบบน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเคยเห็นบ้างไหม ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ท่านเคยเห็นเคยเจอไหมมีใครบ้างที่เป็นแบบ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นในปัจจุบันนี้นะครับ ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อจริงๆเลยเนาะ